สวัสดีครับ ผมครูคุณบุตรราชนะครับแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนนะครับในรายวิชา ออปแอมป์และลิเนียร์ไอซี นะครับ รหัสรายวิชา สามหนึ่งศูนย์ห้า สองศูนย์ศูนย์สี่ เรื่องหลักการเบื้องต้นของ ออปแอมป์ นะครับ ซึ่งเครดิตนะครับก็ขอให้กับครูกุลอักษรนูแล้วก็ ครูวิรพจน์ปรีภูลนะครับ วิทยาลัยเทคนิคพัทยา นะครับ เรามาดูจุดประสงค์นะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับเข้าใจหลักการเบื้องต้นของ ออปแอมป์ นะครับ สอง เพื่อ ให้นักเรียนมีวินัยและมีความรับผิดชอบนะครับ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม บอกหลักการเบื้องต้นของ ออปแอมป์ ได้ สอง อธิบายถึงวิธีการเลือกใช้ ออปแอมป์ ได้ สาม คำนวณหาค่าต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของ ออปแอมป์ ได้นะครับ สี่ นักเรียนมีพฤติกรรม บ่งชี้ถึงความมีวินัยความรับผิดชอบ เรามาดูนะครับคุณสมบัติทั่วไปของ ออปแอมป์ นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน นะครับ ก็จะมี Input นะครับ แล้วก็ Voltage นะครับ High High Gain Voltage Amplifier นะครับ แล้วก็ มีส่วนของ Output นะครับ หนึ่งก็คือ High Input Impedance Differential Amplifier นะครับ ทำหน้าที่เปรียบเทียบสัญญาณ สอง ตัวนี้นะครับ บวกกับลบตัวนี้นะครับ แล้วก็ สอง เป็น High Gain Voltage Amplifier นะครับ ทำหน้าที่ขยายสัญญาณ Input นะครับ เมื่อเราได้ Input เข้ามาเราก็จะขยายสัญญาณเข้าไปออกไปนะครับ สาม Low Impedance Output Amplifier ทำหน้าที่ปรับค่า Impedance ทาง Output นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูคุณสมบัติของ Op Amp นะครับ ในอุดมคตินะครับ ในอุดมคติ นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ หนึ่ง ค่า impedance นะครับ ค่า impedance เนี่ยเราเรียกว่า ค่า Z นะครับ ค่า impedance input ก็คือ Z in นะครับ op amp มีค่า input impedance เนี่ย สูงนะครับ เป็นอนันต์ นะครับ เป็นอนันต์ จึงเป็นผลทำให้กระแสทาง output มีค่าต่ำจนเกือบเท่ากับศูนย์ นะครับ ฉะนั้น เมื่อ ค่า impedance มากกระแสก็จะน้อยนะครับ หรือไม่มีกระแส bias ทาง input เลย นะครับ ฉะนั้น Z in จะเท่ากับอนันต์ หรือเท่ากับ I in เท่ากับศูนย์นั่นเอง นะครับ ต่อไปเรามาดูอัตราขยายขณะเปิดลูปนะครับ เปิดลูปหรือว่า Open Loop Mode นั่นเอง มาดูนะครับว่าเป็นอย่างไร Op Amp มีค่าอัตราการขยายนะครับ ขณะ Open Loop หรือว่าเปิดลูปเนี่ย จะมีค่าสูงมากนะครับ เป็นอนันต์ ซึ่งหมายความว่าแรงดันระหว่างขั้ว Input ควรมีค่าใกล้ศูนย์นะครับ เราก็จะได้สูตรว่า A นะครับ A นะครับ เกณฑ์นะครับ เท่ากับ V out ส่วน V in นะครับ ก็เท่ากับ A เท่ากับอะไรครับ infinity นะครับ สาม output impedance นะครับ หรือเรียกว่า Z out นะครับ op amp ที่มีค่า output impedance ต่ำมาก จนไม่มีโหลดต่อภาค output ของวงจรขยายนะครับ ก็จะได้สูตรว่านะครับ Z out นะครับ เท่ากับ ศูนย์ โอห์มนะครับ มีค่า output impedance ต่ำเทียบเท่ากับ ศูนย์ เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือคุณสมบัติของ op amp ในอุดมคติ เรามาดูนะครับสัญลักษณ์ของ op amp นะครับ คืออะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ตัวแรกนะครับ type of op amp นะครับ number ของ op amp ก็คือเบอร์มันนั่นแหละครับ อาจจะเป็น เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ เบอร์ต่างๆนะครับที่มีขายในทั่วไปนะครับ แล้วก็ inverting input นะครับที่มีการกลับเฟสนะครับ ตัวนี้ inverting ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ลบนะครับ non inverting input terminal เป็นสัญลักษณ์บวกนะครับ ไฟลบ วี ซี ซี ลบ วี ซี ซี บวกนะครับ แล้วก็ส่วนของ output นะครับ เรามาดูลักษณะการทำงานนะครับ ลักษณะการทำงานของ op amp นะครับ Open Loop Mode นะครับ ค่า เอ วี นะครับ ค่า เอ วี เท่ากับ max นะครับ ก็แสดงว่าถ้า Open Loop เนี่ยนะครับ เกณฑ์การขยายเนี่ยจะมีค่าสูงนะครับ เรามาดูจะมี input A input B นะครับ วี ซี ซี บวก ลบ วี ซี ซี แล้วก็ output นะครับ อ่า เป็นการใช้งานอยู่ในลักษณะของ loop เปิดนะครับ loop เปิดนะครับ จะเป็นลักษณะของการให้อัตราการขยายสูงเป็นอนันต์นะครับ ถ้า loop เปิดจะอัตราการขยายเนี่ยจะเป็น infinity หรือเป็นอนันต์นะครับ การใช้งานจริงแรงดัน output อาจมีค่าสูงสุดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงดัน วี ซี ซี นะครับ ตัวนี้คือเรื่องของการใช้งานจริงนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้ก็คือวงจรเปรียบเทียบหรือว่า comparator นะครับ วงจรขยายสัญญาณนะครับ หรือ amplifier นั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะงานที่เราจะไปใช้ ลักษณะการทำงานของ op amp ที่เป็นแบบ closed loop mode นะครับ ค่าเกณฑ์จะน้อยกว่าเท่ากับค่าน้อยกว่า max นะครับ น้อยกว่า max ก็จะมีลักษณะการจัดวงจรดังนี้นะครับ ก็จะมีเพิ่ม อาร์ หนึ่ง เข้ามาที่ inverting นะครับ mode inverting ขา inverting นะครับ แล้วก็มี input A เข้าที่ขาบวก วี ซี ซี บวก วี ซี ลบ แล้วก็ output นะครับ เรามาดูในโหมดนี้มันเป็นยังไงนะครับทำงานยังไง เป็นการใช้งานอยู่ลักษณะของลูปปิดนะครับ closed loop mode นะครับ อัตราอัตราขยายขึ้นอยู่กับอัตราการป้อนกลับ อัตราขยายขึ้นอยู่กับอัตราการป้อนกลับนะครับ ว่าจะป้อนกลับจากตัววงจรอย่างไร การใช้งานจริงในงาน output อาจจะมีค่าน้อยกว่าค่าสูงสุด ซึ่งขึ้นอยู่กับ อาร์ หนึ่ง นะครับ R feedback ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวคอยควบคุมนะครับ สามารถประยุกต์ใช้งานได้ดังนี้ วงจรขยายสัญญาณนะครับ ก็จะนิยมเอาไปใช้กับวงจรขยายสัญญาณนะครับสำหรับ op amp แบบลูปปิดนะครับ ลักษณะการทำงานของ op amp นะครับ เรามาดูตัว control gain นะครับ เราจะใช้งานยังไงนะครับ จากสูตรนะครับ เอ วี เท่ากับลบ อาร์ หนึ่ง ส่วน R in นะครับ สมการนี้นะครับ ตัว control gain เนี่ยเรามันมีวงจรแบบนี้นะครับ มันมี input A แล้วก็ R in อาร์ หนึ่ง วี ซี output แล้วก็ลบ วี ซี ซี นะครับ เรามาดูลักษณะการทำงานของ control ที่สามารถควบคุมได้นะครับ เป็นลักษณะยังไงนะครับ เป็นการใช้งานอยู่ในลักษณะของลูปปิดนะครับ อัตราการขยายขึ้นอยู่กับอัตราการป้อนกลับ อ่า อัตราการป้อนกลับนะครับ การใช้งานจริงนะครับ การใช้งานจริงแรงดัน output อาจจะมีค่าน้อยกว่าค่าสูงสุด ซึ่งขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของ อาร์ หนึ่ง และ R in นะครับ ก็คือการใช้งานจริงนะครับ ก็คือการต่อจริงนะครับ ไม่ใช่อุดมคตินะครับ output อาจจะมีค่าน้อยกว่าค่าสูงสุดนะครับ ค่าสูงสุดก็คือค่าสูงสุดของแรงดันนะครับ นะครับ ซึ่งอัตราส่วนก็คือ ขึ้นอยู่กับ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ R in นะครับ แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้ก็คือวงจรขยายสัญญาณอ่ะ เรามาดูตัวที่สี่นะครับ D Unity Gain จะมีค่า เอ วี เท่ากับหนึ่งอ่า ก็คืออัตราขยายจะเป็นหนึ่งตลอดนะครับ เอาไปใช้อะไรนะครับ เป็นการใช้งานในลักษณะของลูปปิดนะครับ อัตราการขยายเท่ากับหนึ่งนะครับ การใช้งานจริงในนั้น output มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ สามารถประยุกต์ใช้งานได้ดังนี้คือวงจร กันชนสัญญาณ นะครับ ตัวนี้ก็ อาจจะมีค่าเกณฑ์การขยายแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ อ่ะ เรามาสรุปความสัมพันธ์ของขั้ว Input แล้วก็ Output กันนะครับ Input ก็จะมี สอง นะครับ ก็มี Input A Input B นะครับ Output ก็มีหนึ่ง Output นะครับ ถ้ากำหนดให้ขั้วลบมีศักย์เป็นบวกนะครับ ขั้วลบนะครับมีศักย์บวก สูงกว่าขั้วบวกจะได้ Output เป็นลบ นะครับ ถ้ากำหนดให้ขั้วบวกมีศักย์เป็นบวก สูงกว่าขั้วลบจะได้ Output เป็นบวกนะครับ บวก maximum นะครับ อ่า เราก็จะสรุปนะครับว่า Op Amp ก็จะมีทั้งเป็นแบบ Open Loop Closed Loop ใช้สำหรับวงจรขยายนะครับ วงจรกันชนสัญญาณต่างๆ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ ศึกษาแล้วก็ไปทำรายงานนะครับ ส่งครู นะครับ ส่งทางไลน์กลุ่มหรือทาง Facebook ก็ได้ นะครับ ก็ขอให้ ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็ ทำงานให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ได้มาพบกันใน คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ